สวัสดีครับท่านทุกท่านพบกับผม TarekxD และเราอยู่เกม Dragon Ball Z Kakarot ใน part ที่ ยี่สิบเอ็ด กันนะครับทุกคนเอางั้นลุยกันต่อเลย เข้าบ้าน ส่งดู
ごはんちゃん帰っただか。
โอ้ยยังกลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้วครับคุณพี่ โอเค
やっと落ち着いて勉強してくれるだか。
ในที่สุดก็ยอมอ่านหนังสือสงบสงบซะเลยนะ
じゃあその不良みてえな格好ももうやめてけれ。
ได้แล้วสินะ งั้นก็เลิก ทำผมแบบเด็กเกเรนั่นสักทีเถอะจะเข้าใจแล้วครับ
わかったよ。うちではやめとくから。
จะเลิกทำตาม บ้านแล้วกัน
いつか学校に行くことになったら不良だと思われちまうだ。
สักวันถ้าไปโรงเรียนเขาจะคิดว่าเป็นเด็กเกเรนะ
人前ではやめてけれ。
อย่าอยู่ในร่างนั้นมาก
しゅ、
เราอยู่ในร่างนี้เฉพาะเวลาฝึกวิชาก็ได้
修行の時だけにするよ。そうか。
จริงสิ
僕もいつか
สักวัน หนึ่งผมก็ต้อง
学校に行くんだな。
ไปโรงเรียนสินะ
孫親子らによって
โลกรอดพ้นจาก
地球はセルの魔の手から救われ、
เงื้อมมือของเซลล์ด้วยฝีมือของพ่อลูกซุน
人々は平和な暮らしを取り戻すことができた。
ผู้คนจึงสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขได้
しかし、
แต่เมื่อเคยชินกับความสงบสุขนั้น
その平和にもすっかり慣れてしまうと、
คนที่โง่เขลาก็เพิ่มมากขึ้น
愚かな者が増え始めてくる。人間とは
มนุษย์ก็เป็นเช่นนั้นแหละ
そういうものだ。
ดราก้อนบอล Z Kakarot จอมมารบูผู้คืนคืนชีพ การตัดสินสุดขอบโลก
セルとの戦いから
นับตั้งแต่การต่อสู้เซลล์ไปแล้วก็ผ่านไปได้ประมาณเจ็ดปี
およそななねんが過ぎた。この静かな町の名は
เมืองที่เงียบสงบนี้ชื่อว่าซาตานซิตี้
サタンシティ。事実はそうではないのだが、
เนื่องจากมิสเตอร์ซาตานที่ทุกคนเชื่อว่าเป็นผู้กอบกู้โลก
地球を救ったと信じられている
อาศัยอยู่ที่นี่จึงได้มีการตั้งชื่อเมืองใหม่เป็นอย่างนั้น
ミスター・サタンが住んでいたことから、町の名がそう改名されたのである。
แม้ความเจริญจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นก็ตาม
孫悟飯はじゅうろくさいになっていた。住んでいる田舎には近くに学校そのものがなく、
ซุนโกฮังอายุสิบหกปีแล้ว เขาอาศัยอยู่ใน แถบชนบทซึ่งไม่มีโรงเรียนอยู่ใกล้ๆ ที่ผ่านมาเขาเรียนทางไกลและศึกษาความรู้ด้วยตัวเองที่มาก
これまで自宅での自主的な勉強と通信教育で過ごしてきたのだが、それだけではと
แต่จีจี้ผู้เป็นแม่เห็นว่ายังไม่เพียงพอ
母である父がサタンシティにある高校へ通わせることになったのである。
จึงส่งให้ไปเรียนในโรงเรียนมัธยมปลายที่อยู่ในซาตานซิตี้
サタンシティでは
ซาตานซิตี้
武装した強盗がしばしば現れるほど治安が悪く、
ไม่ปลอดภัยขนาดนั้น ที่ว่ามีพวกหัวขโมยต่ออาวุธ
登校中のご飯が遭遇することもあった。
ปรากฏตัวอยู่บ่อยๆ โกฮังก็เคยเจอระหว่างเดินทางไปโรงเรียน
そんな時、
ในตอนนั้นโกฮังผู้รักษาความคุณธรรม
正義感の強いご飯はスーパーサイヤ人に変身し、
จึงแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า ใช้พลังและ
圧倒的なパワーと技で
ทำการต่อสู้ที่เหนือชั้นขับให้พวกหัวขโมยไปอย่างง่ายดาย
あっさりと強盗たちを退治していた。そして強盗を退治したご飯は、
หลังจากนั้นที่ขับหลังจากที่ขับไล่พวกหัวขโมยไปได้
正体がバレないように
ก็รีบออกห่างจากที่นั่นเพื่อไม่ให้ใครล่วงรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเขา
そそくさとその場を離れるのであった。人々はこの謎の正義の味方を
ผู้คนเรียกผู้พิทักษ์แห่งความยุติธรรมปีศาจนั้นว่านักรบสีทอง
金色の戦士と呼び、
และลือกันว่า
その正体について噂していた。
ถึงตัวตนที่แท้จริงของเขา
また金色の戦士？
นักรบสีทองอีกแล้วเหรอ
誰かしら一体。
เขาเป็นใครกันแน่เนี่ย
あれからななねん、
หลังจากนั้นเจ็ดปีโกฮังตอนมปลาย
高校生のご飯は
เป็นผู้ผดุงความยุติธรรมหรือ
正義の味方？
時間取られちゃったな。
เสียเวลาไปเยอะเลย
急いで学校に行こう。
ต้องรีบไปโรงเรียนแล้ว โอเคไปโรงเรียนกันคน
ああ、もう学校に遅れちゃうよ。
อ่าเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายมันพอดีสิ
急がなきゃ。
ต้องรีบแล้ว
とうとう僕も高校生なんだな。
ถึงแล้ว
はーい。
ไฮ
転入してきた
โกฮังคุงที่เพิ่งย้ายมาใช่ไหมน่ะ
ごはんくんだっけ？あたし、イレーザ、
ฉันชื่ออิลิเซ่ฝากด้วยนะ
よろしくね。ついでに、
แล้วก็คนนี้ชื่อบีเดล
こっちの子はビーデル。驚くわよ。
นายยินน่าจะตกใจล่ะ
ビーデルのパパは、
คือพ่อของบีเดลน่ะคือมิสเตอร์ซาตานคนนั้นล่ะ
なんと、あのミスター・サタンなの。
え？
เอ๊ะ
ミ、
มา
ミスター・サタン？
มิสเตอร์ซาตานเหรอ
ほら、驚いた。
เห็นไหมตกใจจริงๆด้วย
そうだ。
<laughs> จะว่าไปวันนี้นายมาสายสินะ
あなた、今日遅刻してきたわよね。銀行強盗騒ぎ、見てない？
นายเห็นความโกลาหลตอนที่พวกโจรปล้นธนาคารหรือเปล่าปะ
どうだったかな？
เป็นยังไงเหรอ
金色の戦士が強盗を乗しちゃったんだけど。
นักรบสีทองขับไล่พวกหัวขโมยนั่นไปน่ะ
そ、
เนี่ยงั้นเหรอ
そうなんだ。で、
แต่แต่ทำไมถึงสนใจเรื่องโจรปล้นธนาคารล่ะครับ
でも、どうして銀行強盗なんか気にしてるんです？
ああ、
อ่างานในเด็กของบีเดลคือผู้พิทูลความยุติธรรมน่ะ
ビーデルの趣味は正義の味方なのよ。ほら、やっぱり世界を救ったミスター・サタンの娘だし。
ก็แหมเป็นถึงลูกสาวของมิสเตอร์ซาตานที่ช่วยปกป้องโลกเอาไว้นี่นะ
この子強いから
เธอแข็งแกร่งมากตำรวจก็เลย
よく警察に頼まれたりすんのよ。
มาไหว้วานเธอบ่อยๆนะ
そ、そうなんですか。
งงั้นเหรอครับ
あなた、
นายตัวสูงเท่ากับนักรบสีทองเป๊ะเลยนะ
金色の戦士と背格好がそっくりね。
え？
อี
正体がバレないような工夫が必要だな。
ที่จะต้องทำอะไรสักอย่างไม่รู้ตัวซะแล้วสิ ลองปรึกษาคุณบุมาดูหน่อยมีไหมนะ
ブルマさんに相談してみようかな。
<laughs> 相手を見て言えよ。
ดูตัวเขา ก่อนแล้วก็ไว้พูดสิ
そいつが強盗を倒せそうな柄か。
อย่าเจ้านี่น่ะเหรอจะจัดการหัวขโมยได้นะ
うーん。
อืม
この後ベースボールの授業だろ。
ด้วยพลังจากนี้จะเป็นวิชา
そいつが強盗をのしちまうようなやつかすぐにわかるさ。
เดี๋ยวครูเองว่าเจ้านี่ คนที่จะกลับเรื่องหัวขโมยได้หรือเปล่านะ
もっとも俺の球を打てやしないだろうがな。
ยังไงก็ไปที่ไปงานตีลูกที่ฉันกว้างได้หรอก
はは。適当にうまく手を抜かなきゃ。
<laughs> ต้องออกมือลงไปตามเรื่องซะแล้ว
母さんやブルマさんたちも
ทั้งคุณแม่และพวกคุณมาต่างก็เห็นบอกว่า
僕の力がバレたら大騒ぎになってまずいって言ってたから。
ถ้ามีคนรู้พลังของพวกผมจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ และจะทำให้ลำบาก
難しいな、
โลกนี้มันช่างยากจริงๆเลย
世の中って。
俺の剛速球で脅してやるか。
ใช้บอลเร็วๆใช้บอลเร็วสุดๆไปเลย
やりすぎないようにしなきゃ。
ต้องระวังอย่าออกแรงมากไป ชิ
一発も打たせやしないぜ。
จะไป จะไม่ให้ตีโดนเลยสักครั้งเลย ชิบหายจะเล่นได้ไหมเนี่ย อุ้ย วุด <laughs> ตีโดนไหมนะวันนี้ อุ้ยได้ว่ะ ได้อยู่ได้อยู่
おい、
เฮ้ย
お前、
นายรับบอลของฉันได้
俺の球を。
ま、
ปะฟลุกนะครับฟลุก
まぐれですよ、まぐれ。
そ、
นะนั่นสินะ
そうだよな。
ตั้งต้าก็แบบมือสมัครเล่นด้วยเลยนี่
構えも素人だったしな。
あれでもやりすぎだったか。
นี่เขาออกแรงมากไปหรือเปล่าเนี่ย
後で早速
ต้องรีบไปที่
ブルマさんのところに相談に行こう。
ต้องรีบไปปรึกษาคุณมาซะแล้วสิ
怪しい。
น่าสงสัย ไม่เอาอัพ รัวๆ และหลังจากนั้นโรงเรียนเลิกโกฮังได้มุ่งหน้าไปที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นในเมืองทางตะวันตก
ブルマさんに相談しなきゃ。
ต้องรีบปรึกษากูมาซะแล้ว
ブルマさん、相談に乗ってくれるかな。
กูมาน่าจะเยอะเยอะไม่ปรึกษาง่ายๆหรอกนะ
こんにちは、ブルマさん。
สวัสดีครับคุณบูมามีเรื่องอยากจะปรึกษานิดหน่อยนะครับ
ちょっと相談があるんですが。
あら、ごはんくん。
อ้าวคุณคุณปรึกษาเรื่องอะไรเหรอ
相談って何？ふーん。
อืมแปลงร่างอย่างสมบูรณ์โดยไม่มีรู้ตัวจริงงั้นเหรอ
正体がバレないように完全な変身をね。
はい。
ครับ
何か
มีอะไรดีๆบ้างไหมครับ
いい方法ありませんか？
あるわよ。
อ่ามีสิ
あたし天才だもん。
ก็ฉันเป็นอัจฉริยะนี่นะ
本当ですか？
จริงเหรอครับงั้นก็ช่วยหน่อยนะครับ
ぜひお願いしたいんですが。
いいわよ。
ได้สิใช้เวลานิดหน่อยนะ
少し時間がかかるから待ってて。
รอก่อนนะ
すいません。
รบกวนด้วยนะครับ
どうもありがとうございます。
ต้องขอบคุณมากด้วยนะครับ
あの、
เออทั้งคุงอยู่ไหนเหรอครับ
トランクス君はどこですか？
จะให้รออยู่เฉยๆมันก็น่าเบื่อน่ะ
じっと待ってるのも退屈ですから。
多分重力室で
ก็น่าจะถูกเบจิต้าจับฝึกอยู่ในห้องแรงดึงดูดนะมั้ง
ベジータにしごかれてるんじゃないかな。トランクスをごはんくんより強くしたいらしいわ。
เขาอยากให้เขาอยากฝึกไอ้ทั้งแข็งแกร่งกว่าโกฮังคุงน่ะ
へえ、
อืม น่ากลัวจังเลยนะครับเนี่ย
怖いですね、それは。
ไปพบกับช้างกันเถอะ เอาละทั้งคุณ เรามาแล้ว ห้องฝึกอยู่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้ปะ ไม่ใช่ ตรงนี้เปล่าไม่ใช่ แล้วตรงนี้ อ่า ตรงนี้
ごはんさん、
คุณโกฮัง
いつ来たの？
มาเมื่อไหร่เหรอครับเนี่ย
さっき来たばかりさ。
มาเมื่อกี้เนี่ย นี่
なあ、
ได้ยินว่าคุณพ่อฝึกวิชาให้อยู่เหรอ
お父さんに修行してもらってるんだって？うん。
อืม
パパに一撃食らわせられたら
ถ้าโจมตีโดนคุณพ่อได้หมัดหนึ่งคุณพ่อจะพาไปสวนสนุกละ
遊園地に連れて行ってもらえるんだ。へえ、
อืม
あのベジータさんが。じゃ、
คุณมีต้าคนนั้นน่ะเหรอ งั้นก็ต้องพยายามสินะ
頑張らないとね。うん、
อืม
絶対遊園地に連れて行ってもらうんだ。
จะทำให้พาไปสวนสนุกให้ได้เลย
久しぶりに
นานๆทีก็ไปทักทายคุณมีต้าด้วยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ベジータさんにも挨拶しておくか。こんにちは。お邪魔してます。
สวัสดีครับ ขอโทษที่มารบกวนนะครับ
ああ、
เออ
体がなまってるぞ。
ร่างกายปกเปียกไปเยอะนี่
いくら平和だからといっても
ถึงจะงบสุขขนาดไหนก็ควรฝึกวิชาซ้อมไว้สักบ้างนะ
訓練はしておけ。
ครับครับ
はい。そういえば、
ว่าแต่ว่าได้ยินว่ากำลังฝึกวิชาให้ทั้งคุงอยู่สินะครับ
トランクス君に修行をつけているそうですね。
ああ、
อ่ะ
そろそろ本格的に鍛え始めてもいい年になったからな。貴様もうかうかしていたら
ก็โตพอที่จะเริ่มฝึกวิชาจริงจังได้แล้วนะสิ ถ้า นายมัวแต่อืดอาดเฉยชายเดี๋ยวก็โดนแซงหน้าไปหรอก
すぐに追い越されるぞ。
は、ははは。
<laughs> เออ เออใช่
そうだ。
ท่านคุงบอกว่า
トランクス君、
จะพยายามเพื่อจะได้ไปสวนสนุกนะครับ
遊園地に行けるように頑張るって言ってましたよ。
ふん。この俺に一撃でも当てられたらだ。
ถ้าโจมตีโดนฉันคนนี้ได้แม้แต่หมัดเดียวนะแต่กูจะทำไม่ได้ไปสักพักแล้วนะ
まあ、当分は無理だろうがな。
หาคูมาต่อโอเค คูมาผมเอาชุดที่สั่งได้นะครับ
ちょうどいいところに来たわね。
มาได้จังหวะพอดีเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ
完成したわよ。
いいなあ、
ดีจังเลย
僕にも作ってよ。
ทำให้ผมด้วยสิ
うわあ、
ว้าว ดีเลย
いい、
ดีมากๆ
すっごくいいですよ。
ดีเลยนะครับ
でしょ？
ใช่ไหมน่ะ
ありがとうございます、ブルマさん。
ขอบคุณมากเลยครับคุณบูมา
早速使わせてもらいます。僕、
จะใช้ทันทีเลยครับ ที่อีกทีผมไม่เอาดีกว่า
やっぱりいらない。
แม่ชุดโกฮังกู เฮ้ย เช้าวันรุ่งขึ้น
じゃあ、
นั้น
学校行ってきます。
ผมไปโรงเรียนแล้วนะครับ
一晩中変身ばっかして
ไปล่างได้ตลอดทั้งคืนยูน่าจะชอบมากเลยสินะ
よっぽど気に入ったみてえだな。飛行機に気をつけるだぞ。
ระวังตัวด้วยระวังบินเครื่องบินด้วยล่ะ ครับ
お兄ちゃんいってらっしゃい。
ไปดีมาดีนะคะพี่
やっぱりかっこいいな。
เต้จังเลยเนาะ
ふほーん、
ใช่ไหมล่ะโกเทน
そうだろう。
ไปละ
この悟空にそっくりな悟飯の弟の名は
น้องชายของโกฮังที่เหมือนกับโกคูเปียบ
悟天。
มีชื่อว่าโกเทน
悟空があのセルとの
เป็นลูกคนที่สองที่โกคูมีก่อนต่อสู้กับเซลล์
戦いの前に残していった二人目の子供である。
グレートサイヤマンの姿だったら
ถ้าอยู่ในร่างกาย ถ้าอยู่ในร่างของไซยาแมน
飛んでるところを見られても
ก็เห็นก็ต้องบินอยู่ก็ไม่เป็นไรสะดวกดีจัง
平気だし、やっぱり便利だな。ついでにパトロールをしていこうかな。
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปตรวจสอบเรียบร้อยหน่อยดีกว่า ตรวจสอบความเรียบร้อย ไปที่ด้วย บินไปเองเหรอ โอเคบินเองก็ได้ โอเคมาถึงสักที
街は平和かな。
เมื่อสงบสุขดีไหมนะ
ん？
อืมอะไรนะ
なんだ？また強盗か？
ขโมยอีกแล้วเหรอเนี่ย
まだやる気なの？
ยังจะสู้อีกเหรอ
当たり前だ。
ก็แง่ล่ะ
ここからが本番だぞ。
จากนี้ไป จะเอาจริงแล้วนะ
へえ、
โอ้ตกใจหมดเลยนะเนี่ย
驚いた。本当に結構強いや。
แกร่งจริงๆด้วยแฮะ
ミスター・サタンより強いんじゃないかな。
เก่งกว่ามิสเตอร์ซาตานด้วยละมั้ง
さあ、立ちなさいよ。
เอ้า ลุกขึ้นมาสิยังจะสู้อีกไหมใช่ไหมล่ะ
まだやるんでしょ？
หนักน้อย ชิ
な、
ก็
な、
อะไรเนี่ย
なんだてめえは。
แกเป็นใครฮะ
私は、
เราคือ
ん悪は絶対許せない
ผู้พดุงความยุติธรรมที่ไม่อภัยให้แด่ความชั่วร้าย
正義の味方。ふんはっん
หืม
グレートサイヤマンだ。
เกตไซยมันต
バッチリ決まった。
อย่างเท่เลย
ゆうべにじかんも練習したもんね。
ก็เมื่อคืนซ้อมตั้งสองชั่วโมงนี่นะ
か、
ฮะ
かっこ悪い。
เฮ้ยมาก
抵抗しても無駄だぞ。
ขัดขืนไปก็เปล่าประโยชน์
さあ、ビーデルさん、
เอาละ คุณบิเดลจะพวกนี้กันเถอะ
こいつらを捕まえましょう。
私の名前を知ってる。
รู้จักชื่อเราด้วย
やっぱり。
นึกแล้วเชียว
こんなみっともないやつに捕まってたまるか。
ใครจะยอมให้ตัว ในเกตนี้มาจับกันล่ะ
ねえ、
น้อยอย่ายิงให้พุงเป็นลำพึ่งเลย
ちくしょう、蜂の巣にしてやる。そ、そうだ、やっちまおう。
ใช่ใช่แล้วจัดการเลย
愚か者め、
เจ้าพวกโง่เขาคิดว่าจะเอาชนะ
正義を倒せるものか。
ความยุติธรรมได้เหรอ สู้ไหม ให้เราสู้ไหม ไม่ต้องใช่ไหมโอเคไม่ต้อง
ば、
ปะ
化け物だ。
ปีศาจ
こいつたち
จะยังไงก็พวกนี้ดีครับ
どうしましょう。ビーデルさんが警察に連れて行っていただけますか？
คุณมีเดียวพาไปส่งให้ตำรวจได้ไหมครับ
ここに置いとけばいいわ。
ทิ้งไว้ที่นี่แหละ
私が無線で連絡しておくから。
ฉันจะใช้วิทยุแจ้งไปเอง
強いんだね、
เก่งจังเลยนะนายน่ะ
あんた。で、
แล้วตัวจริงเป็นความลับเหรอ
正体は秘密なわけ？
え、
อ่า
ええ、
อ่าก็ใช่ครับ
まあ、そうです。
でも孫悟飯くん、
แต่ว่าซุนควางคุงไปโรงเรียนมันจะดีกว่า
授業に遅れちゃうけどいいの？
มันจะสายแล้วนะ
そうなんですよ。
นั่นสินะครับ
だから早く行かないと。
ถึงต้องรีบไป
やっぱり
จริงๆด้วย
え？
เอ๊ะ
やっぱりあんたの正体は孫悟飯くんだったのね。
ตัวจริงของ นายคือซุนโกฮังจริงๆด้วยสินะ
し、
อย่า
し、し、
เย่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 ชะมัด
しまった。
เย่แล้วสิ
な、
ททำไมถึงรู้ล่ะครับ
なんでわかったのですか？
ทั้งที่ปลอมตัวอยู่อย่างสมบูรณ์แบบขนาดนี้เนี่ย
こ、こんな完璧な変装してるのに。
声よ。
เสียงไง
それと喋り方。
แล้วก็วิธีพูดก็
私の名前も知ってたし。
รู้จักชื่อฉันด้วย
そ、
จะเสร็จกัน
そんな。
なんでわざわざそんなおかしな格好したのよ。
ทำไมต้องลงทุนแต่งตัวประหลาดๆแบบนี้ล่ะ
い、
ก็เออคือว่า
いえ、その、仲間のみんなが普通に暮らしたいなら、
พรรคพวกทุกคนบอกว่าถ้าอยากใช้ชีวิตอย่างปกติ ก็ต้องใช้ก็ต้องไม่ให้ใครรู้ว่าแข็งแกร่งก็เลย
強いってことバレちゃいけないって。だから。
ううん。
อืม
あ、
อ่ะเออ
あの、このことはみんなには、
เรื่องนี้ได้โปรดปิดเป็นความลับ
ぜひ内緒に。
อย่าบอกใครนะครับ
ねえ、
นี่
いっかげつごの天下一武道会、
นายจะเข้าร่วมศึกชิงใจเรือภพ
あんたも出るんでしょ？
ที่จะจัดขึ้นอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าด้วยใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ
天下一武道会。
ศึกชิงใจยุทธภพเหรอครับ
知らないの？
ไม่รู้จักเหรอ เป็นการแข่งขันเพื่อเฟ้นหาแชมเปี้ยนด้านการต่อสู้
格闘技のチャンピオンを決める大会で久しぶりに復活するのよ。
ซึ่งจะกลับมาจัดใหม่อีกครั้งน่ะ
私のパパが
พ่อฉันเป็นแชมเปี้ยนในการแข่งขันครั้งที่แล้ว
前大会のチャンピオンで、その前は顔は知らないけど、
ครั้งก่อนหน้า นั้นก็เป็นชายปริศนาที่ว่าซุนโกคูแต่ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง
孫悟空っていう謎の男。
อ๋อ โอ
へえ。
้
あんたと同じ名字よね。
นามสกุลเดียวกับนายเลยนะ
今時珍しいわね。
ยุคนี้แล้วแปลกจังเลยนะ ที่นามสกุล
名字と名前と分かれてるのは。
แยกกับชื่อน่ะ
私、
ฉันคิดว่าผู้ชายที่ชื่อซุนโกคูอ่ะ
その孫悟空っていう男は
น่าจะเป็นพ่อของนายนะ
多分あんたのパパだと思うの。どう？
ถูกไหม
い、い、
เออเออเออ
そ、その、い、いろいろ鋭いな、
ฉลาดหลักแหลมจริงๆ ผู้หญิงคนนี้
この子。
จริงๆด้วยสินะ
やっぱりね。で、
แล้วจะเอายังไง
どうするの？
เราร่วมด้วยแน่นอนใช่ไหม
もちろん出るんでしょ？
ถึงจะยุทธภพน่ะ
天下一武道会。
い、いや、
มา
僕は
ไม่ ผมขอผ่านดีกว่า
遠慮しておくよ。そ、そういうの
ไม่ ไม่ไม่ค่อยสนใจเรื่องแบบนั้นล่ะ
あまり興味ないし。
出なきゃバラすわよ、みんなに。
ถ้าไม่เข้าร่วมฉันจะบอกทุกคนนะ ว่าตัวจริงของเกสเซียแมนคือซุนโกฮังน่ะ
孫悟飯くんがグレートサイヤマンの正体だって。
え、
เอ๊ะ
そ、
อะ อะไรกัน
そんなの。
いいじゃないの。
ไม่เป็นไรเลย
グレートサイヤマンで出場すれば
ถ้าให้เกสเซียแมนเข้าร่วมทันทีไม่มีใครดูออกหรอกนะ
わかんないんだし。
ああ、
ค่ะ เข้าใจแล้วครับ
わ、わかりました。
จะเข้าร่วมก็ได้ครับ
出場します。
やったー、決まり。
ใช่โย่ตกลงนะ
みんな弱そうだから
ทุกคนดูท่าทางอ่อนแอมากๆเลย
張り合いのある相手が欲しかったのよ。
ก็เลยอยากให้ได้คู่ต่อสู้ที่พอสูสีหน่อยนะ
参ったな。
แย่ละสิ
おかしなことになっちゃった。
เกิดเรื่องไม่เข้าท่าซะแล้ว
ほら、そろそろ学校に着くわよ。
เอาละจะถึงโรงเรียนแล้วนะ
ねえ、
เฮ้ยคราวหน้าสอนวิชาบินบนฟ้าให้ฉันหน่อยสิ
今度空の飛び方、私に教えてよね。
ถ้านายบินได้ฉัน
あんただけ飛べるってのはずるいわ。
ได้เดี๋ยวคนเดียวขี้โกงนี่นะ
あ、
อ่าอ่า
い、
ได้ได้ครับ
いいですよ。
それじゃ、
งั้น
私は先に教室に行くわね。
ฉันไปห้องเรียนก่อนนะ
しかし、
แต่ว่าไม่คิดว่าจะแต่งตัวขนาดนี้แล้วดูออกง่ายๆอย่างนี้เลย
こんなにあっさり変装がバレちゃうなんてな。
แล้วก็สิ่งที่จะพบ
それに、天下一武道会、どうしよう。学校が終わったら、
เอาไงดีเนี่ย โรงเรียนเลิกแล้วไปปรึกษาครูบุญมาดูดีกว่า
ブルマさんに相談してみよう。
หลังหลังเลิกเรียน
天下一武道会か。
ศึก ศึกชิงชาติยุทธภพเหรอ
確かヘルメットや防具をつけちゃダメなんだよな。
เราจะไม่ผิดห้ามใส่หมวกกันน็อกหรืออุปกรณ์ป้องกันด้วยสินะ
でもヘルメットがないと
แต่ถ้าไม่มีหมวกกันน็อกจะรู้ตัวจริงกันหมดนะสิ
正体がバレちゃうし、ブルマさんのところへ行ってみるか。
ไปหาคุณบุญมาดูดีกว่า อืม หาคุณบุญมาเหรอ เอาละมาถึงสักที บินเข้าบ้านเขาเหมือนกัน
あれ？
เอ๊ะ
あの人は確かランチさんだ。
แต่จะไม่ผิด ใช่คุณรันจิหรือเปล่านะ
なんであんなところに突っ立っているんだろう。
ทำไมถึงยืนนิ่งอยู่ที่นั่นล่ะ
どうしたんですか？
มีอะไรเหรอครับ
あの、
อ่าคุณคือ
あなたは。
あ、
อ่าผมเองครับ
僕ですよ。ご飯です。
โกฮัง
え、
เอ๊ะ
ごはんさん
คุณโกฮังเหรอครับ
なんですか？どうしてまたそんな格好を。
ทำไมแต่งตัวแบบนั้นล่ะ
いろいろありまして、
คือมันมีเหตุผลหลายๆอย่าง
とりあえず正義の味方だと思ってください。
ยังไงก็คิดซะว่าเป็นผู้พิทักษ์ความยุติธรรมแล้วกันนะครับ
まあ、正義の味方さんですか。
อ่าผู้พิทักษ์ความยุติธรรมเหรอครับ
ところでランチさんはここで何を？
ว่าแต่คุณรันจิ มาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
ああ、そうでした。
อ่าจริงด้วย
今困っていることがあって、
ตอนนี้มีเรื่องลำบากอยู่นะคะ และคิดว่าจะปรึกษาครูมากก็เลยมาที่นี่นะคะ
それでブルマさんに相談しようと思ってここへ来たんですが、ちょうど出かけているみたいで、
แต่เธอไม่อยู่บ้านพอดีก็เลยคิดว่า
戻ってくるのを待とうかどうしようかと
จะรอจนกว่าเธอจะกลับมาหรือยังไงดีนะคะ
考えていたところなんです。
แต่เธอก็มัน
そうなんですね。
งั้นเหรอครับ
だったら僕が相談に乗りましょうか。
งั้นผมเป็นที่ปรึกษาให้ก็ได้ไหมครับ
それは助かります。
ขอบคุณมากที่ช่วยนะคะ แต่ว่าจะดีเหรอคะ
でも、いいんですか？
ええ、
ครับไม่เป็นไรครับ
構いませんよ。
ผมก็มีธุระหาคุณบุมาเหมือนกัน
僕もブルマさんに用があったんですけど、
แต่เธอดันไม่อยู่เลยเนี่ย
不在みたいですし。
さあ、この正義の味方
เอาละเอไซยาแมนผู้พิทักษ์ความยุติธรรมคนนี้จะแก้ปัญหาให้ทุกคนอย่าง
グレートサイヤマンが何でも解決してみせますよ。
ทุกอย่างเอง
まあ、
แหมพึ่งพาได้จริงๆ
頼もしい。ちょうど正義の味方さんに
พอดีมีเรื่องอยากจะขอร้องผู้พิทักษ์ความยุติธรรมอยู่นะคะ
頼みたいことがあったんです。
え？
เอ๊ะ
実は私、
คือว่าคุณเตจิฮังที่ออกเดินทางไปฝึกวิชา
修行の旅に出られた
ขอร้องให้ฉันดูแล
天津飯さんから
ไร่สวนนะคะแต่ว่า
畑のお世話を頼まれてたんですが、その畑から
มีสัตว์ประหลาดออกมาจาก
化け物が出てきて、
ไร่แล้วก็เริ่มโจมตีหมู่บ้านใกล้ๆนะคะ
畑の近くの村を襲い始めちゃったんです。
そりゃ大変だ。
แย่เลยนะครับจะให้ผมไปจัดจัดโจ้สัตว์ประหลาดนั่นสินะครับ
僕はその化け物を倒せばいいんですね。
はい、
ค่ะฝากด้วยนะคะหมู่บ้านอยู่ที่นี่ค่ะ
お願いします。村の場所はここです。
โอเค
わかりました。
ก็เจอแล้วครับจะไปเดี๋ยวนี้เลยครับ
すぐに向かいます。
คุณอันจิเราอยู่ที่นี่นะครับเพราะมันอันตราย
ランチさんは危ないから、ここで待っててください。
そ、
นะนั่นสินะคะ
そうですね。
ฉันจะรออยู่ที่นี่ค่ะ
私はここで。
それじゃ、
งั้นไปก่อนแล้วนะครับ
行ってきます。
โอเคกำจัดสัตว์ประหลาดที่สวนไร่ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ああ、くしょ。
อาชิว
天津飯さん、
เดี๋ยวว่าคุณชินเชียงฝากไว้
ランチさんに畑を頼んで
ฝากอะไรกับคุณอันจินะ
修行の旅に出たって言ってたけど、
และออกเดินทางฝึกวิชาแปลว่าทั้งสองคนรู้จักกันสินะ
二人は知り合いだったんだな。
อ่านดูทำไม <coughs> น้อยโทษทีฮะ ใกล้บ้านกูอีกแล้วพวกมาทำอะไรแถวบ้านคุณนักหนาเนี่ยอยู่ใกล้บ้านโกคูอีกแล้ว ทำไมสวนไร่เทนเชียงมันมาอยู่ใกล้บ้านโกคูเนี่ย
天津飯さん、そういえばランチさんって
จะว่าบ้านคุณอันจิเนี่ย
くしゃみでちょっと怖い人に変身しちゃうんだっけ。
ถ้าจำผิดจะกลายเป็นคนน่ากลัวนิดหน่อยสินะ ไปเลย
置いてきちゃったけど
เฮ้ยแบบนี้จะเป็นดีอะไรไหมนะ
大丈夫かな。
ไปเรารีบ
大したことなさそうだな。
รู้ไม่น่าจะทำอะไรได้เลยนะ ไล่ตรงนี้เหรอ สัตว์ประหลาดมาอีกแล้ว
化け物がまた来たぞ。助けて。
ช่วยด้วย
化け物め、
เจ้าสัตว์ประหลาดอยู่ที่ไหนนะ
どこだ。
กิกกี้
奴は確か
เจ้านั่นมันถ้าฉันไม่ผิดสัตว์ประหลาดที่ออกจากเมล็ด
土に植えた種から出てくる化け物だ。
ที่ปลูกในดินไม่ผิดแน่
間違いない。
กิกกี้
よくも村を襲ってくれたな、
บังอาจมาทำลายหมู่บ้านนะเจ้าพวกสัตว์ประหลาด
化け物ども。
กิกกี้
悪は絶対許せない。
ไม่จะโทษให้พวกที่ชั่วร้ายหรอก
正義の味方
ผู้พิทักษ์ความยุติธรรมเกตไซยแมนมาแล้ว
グレートサイヤマン参上。決まった。
เท่มาก กิกกี้ กี้บอยเหี้ยเท่เหี้ยเลยเฮ้ยเท่
正義の力を受けてみろ。
จะพังในความยุติธรรม แรงความยุติธรรมจะลงด้านเองไอ้ โอ๊ย
えりゃここはお前らのいていい場所じゃない。
ขอครับ กัดได้ กัด ใช่ตัว สี่
よくも村を
กัดมา
天津飯さんの畑を荒らしたな。
เอาละนั่งเบ้า ทำไมสองเรื่องของคุณเป็นครั้งแล้ว เราเอาแพ้ไม่ได้
行くぞ。
หมัดมังกร
おり
อายา โอเค
ゃ。よし、
เอาละเท่านี้ก็จัดการหมดแล้วสินะ
これで全部倒したな。
あ、
ก็
ありがとうございます。
ขอบคุณจริงๆ
なんとお礼を言っていいか。
ไม่รู้ว่า จะขอบคุณคุณยังไงดี
ははは、
ฮ่าฮ่าฮ่าผมก็แค่ทำสิ่งที่ควรทำเท่านั้นแหละครับ
当然のことをしたまでですよ。化け物はどこだ。
สัตว์ประหลาดอยู่ที่ไหน เออ
ランチさん、
คุณรันจิ ผมจัดการสัตว์ประหลาดไปแล้วครับ
化け物なら僕が全部やっつけちゃいましたけど。
何？
ว่าไงนะ
遅かったか。
ช้าไปงั้นเหรอ
俺も奴らをぶちのめしてやろうと思ったのによ。
ฉันกะจะขยี้พวกมันได้หมดแล้วนะเจ๊
そんな危ないですよ。
มันอันตรายนะครับ เมื่อก่อนคุณยำฉาเอง
昔ヤムチャさんだって
ก็เคยถูกพวกมันเล่นงานเหมือนกัน
あいつにやられたことがあったんですから。
ยำฉา
くしゅ。
ฮัตสู้
ち、
ชิช่วยไม่ได้สินะดูเหมือนว่าจะรบกวนนายอีกแล้วสินะ
しょうがね。とりあえず迷惑かけちまったみてえだな。
僕は大丈夫ですけど、
ผมไม่เป็นไรหรอกครับ แต่คิดว่าหมู่บ้านที่ถูกโจมตี
襲われた村には被害が出てると思います。
คงได้รับความเสียหายอยู่นะ
ええ、あの化け物が
ใช่แล้วสัตว์ประหลาดนั่นทำลาย
村の食料庫や店を壊してしまって。
อาหารและร้านค้าต่างๆในหมู่บ้าน
あ、
อ่ะจะไปตอนนี้
そういえばあの化け物を倒した時、
เก็บจากสัตว์ประหลาดนั่นผมก็ได้ผักมานะครับ
野菜を手に入れたんですが。
そいつは天津飯の畑で採れた野菜だな。ちょっと待っててくれ。あ、
นั่นผักที่เก็บไว้ในจากไร่ของทีมงานวิสีนะครับ เราเดี๋ยวนะ ฮะ
は。
あーくしょ。
ฮะใช่
あら、
อุ๊ย
ここはどこかしら。
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ラ、
คุณรันจิ
ランチさん。
ま
อุ๊ย
あ、美味しそうなお野菜ですわね。よろしかったら、
ผักน่ากินจังเลย ถ้าไม่รังเกียจขอใช้ผักนี้ทำอาหารให้ทุกคนรับประทานนะคะ
そのお野菜で皆さんにお食事を作らせていただきたいんですけど、いかがでしょうか。
ดีไหมคะ
そりゃ助かるよ。
จากนั้นช่วยได้เยอะเลย
私たちは壊された建物を直さなきゃいけないしね。
พวกเราต้องซ่อมแซมบ้านเรือนที่ถูกทำลายด้วย
それでは、天津飯さんの畑からもっとお野菜を取ってきますね。
ถ้างั้นจะไปเก็บผักจากไร่ของคุณติฮัง มาอีกนะคะคุณโคฮังก็ช่วยด้วยนะคะ
ごはんさんも手伝ってもらえますか？
ええ、
ครับแน่นอนอยู่แล้วครับและผม
もちろんです。あと、
จะไม่ใช้กวางผมคือเกตเซียแมนนะครับ
僕はご飯ではなく、グレートサイヤマンです。
あら、
อ้าว นั่นสินะคะ
そうでしたわね。<laughs>
いやー、あんたの料理とってもうまかったよ。野菜もとても新鮮だったしね。
โอ้ อาหารฝีมือเธอนี่อร่อยมากๆเลยนะ ผักก็สดมากด้วย
お店に出してもいいくらいですよ、ランチさん。
เปิดร้านอาหารได้เลยนะครับคุณรันจิ อร่อยจริงๆเลย
本当に美味しいです。
そこまで喜んでいただけるなんて。
ไม่คิดเลยว่าทุกคนจะชอบกันขนาดนี้
天津飯さんのおいしいお野菜で作ったお料理を
ร้านที่ ร้านที่ให้ทุกคนได้ออกอาหารที่แสนอร่อย
みんなに食べてもらうお店。
ของคนที่ช่างวิเศษไปเลยนะคะ
素敵かもしれませんね。
はい、
ครับ
いいと思います。
ต้องดีแน่ๆเลยครับ
<laughs> もう一人の私と相談してみようかしら。
<laughs> คุณต้องลองปรึกษา กับฉันอีกคนดูนึงนะนะ
そ、それはまた今度で。
ว่า นั่นไว้
え、えっと、
คราวหน้าดีกว่าครับ เออ
僕、そろそろ行きますね。
ผมได้เวลาต้องไปนะครับ
ええ。
ค่ะขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ
いろいろとありがとうございました。グレートサイヤマンさん。
คุณเกตไซยาแมน level up สวย
そろそろ
คูมา
ブルマさんも戻ってきてるかな。カプセルコーポレーションに行ってみよ
กลับมาถึงบ้านหรือยังนะ ลองไปดูแคปรูเปชั่นเขาเลยนะกันเอาเป็นว่าเออ เอาเป็นว่า ผมขอจบ part ที่ ยี่สิบเอ็ด
う。よし。
ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกัน part หน้า บ๊ายบาย
はっよっ。これはすごいぞ。力が。